สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับเกม Prince of Pirate นะครับผมจะมีการอัปเดต patch นะครับฉลองครบรอบ 2 ปีในวันที่ 22 นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์กันครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับเบื้องต้นนะครับเลเวลตัวละครเนี่ยจะปรับเป็น 155 นะครับส่วนลูกเรือใหม่ใน patch นี้นะครับมีอยู่ตัวเดียวนะครับซึ่งเป็น ลูกเรือชื่อเสียงนะครับนี่นะฮะ สำหรับ มิโดระนะครับล่าสุดเป็นมิฮอลนะครับตอนนี้เป็นมิโดระนะครับต้องการชื่อเสียง 3,750,000 นะครับผมเป็นอาเจเจ้าของร้านเหล้านะครับซึ่งเป็นตัว support ตัวใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันนะครับว่า ทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับมิโดระตัวนี้นะครับผม นี่นะฮะเบื้องต้นนะครับ ถ้าปกตินะครับก็คือเป็นการแจกโทสะ25 หน่วยนะครับไม่มีอะไรพิเศษนะครับผมแต่ว่าไม้ตายนะครับจะโจมตีเป้าเดียวนะครับตัวหน้าด้วยความแรงแบบเวทนะครับนอกจากนี้นะครับยังทำให้เป้าหมายนะครับติด สถานะนะครับนี่ครับยั่วยวนนะครับ 100% นะครับหลบไม่ได้นะครับ skill นี้นะฮะซึ่งจะโจมตีมั่วนะครับเมื่อถึง turn ของมันนะครับนี่คือมิโดระนะครับผม ถัดมานะครับโซโลคลาส3นะครับมีการ อัปเกรดความสามารถเพิ่มขึ้นใหม่อย่างหนึ่งนะครับก็คือในจังหวะที่มันกำลังจะตายนะครับมันจะ เหลือ HP ไว้1นะครับแล้วก็ฟื้นฟูกลับมาจนเต็ม 100% ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูนะฮะตัวอย่างนะครับ นี่นะฮะ นี่เหลือ1นะครับแล้วก็จะนี่นะฮะฟื้นฟูกลับมา 100% ทันทีนะครับซึ่งในการต่อสู้1ครั้งนะครับจะใช้ได้แค่1ทีเท่านั้นนะครับผมพูดง่ายๆคือมี2ชีวิตนั่นเองนะครับสำหรับโซโลนะครับ นี่นะฮะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะครับเป็นความสามารถใหม่ขึ้นมาเลยนะครับโซโลคลาส3นะครับบอกไปก่อนนี่ น่าสนใจมากนะครับตัวนี้ครับผม ถัดมานะครับ เรามาดูกันที่ค่ามิตรภาพนะครับ เบื้องปกตินะครับมันเต็ม50นะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับสามารถ ยกระดับนะครับให้กลายเป็น max สุดที่60ได้แล้วนะครับโอ้โหอันนี้นี่อัพ patch มาอย่าลืมอัพกันด้วยนะครับ เป็นหัวใจนะครับเต็ม60แล้วนะครับตอนนี้ ถัดมาครับเป็นเหมืองกิวนะครับเหมืองกิวนะครับมี เป็นเหมืองที่7ขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับ เหมืองทิลเลอร์บาร์กนะครับนี่เป็นเหมืองเลเวล75นะครับผมรางวัลพื้นฐาน 3,900 นะครับซึ่ง ปกติเนี่ย 3,600 นะครับอันนี้เป็น 3,900 แล้วนะครับมาแย่งชิงกันได้เลยนะครับสำหรับ กิวโหดนะครับนอกจากนี้นะครับการเปิดผลปีศาจช่องที่2นะครับยังมีการลดการเกิดใหม่ด้วยนะครับนี่ จากเดิมนะครับอย่างเช่นคายานะครับใช้13นะครับเกิดใหม่13ครั้งแต่ว่า patch นี้นะครับจะ ลดจำนวนลงนะครับเหลือ9ครั้งนี่แต่ว่าใจมาร้ายยังใช้เท่าเดิมนะครับผม ทุกตัวนะครับไม่ใช่คายานะครับผม นะ ถัดมาครับเป็น สมุดภาพนะครับ เป็นสมุดภาพตอนนี้เนี่ยสามารถ สะสมในสมุดภาพสัตว์เลี้ยงรองได้แล้วนะครับ นี่ ซึ่งก็จะมีแต่ละหมวดนะครับ ว่ามีกี่ตัวอะไรยังไงต้องการอะไรบ้างนะครับ สะสมครบก็สามารถกดรางวัลไปได้นะครับผม นี่นะฮะตัวอย่างเช่นนี้นะฮะ สะสมครบปุ๊บก็กดรับรางวัลไปนะครับ ซึ่งสมุดภาพสัตว์เลี้ยงรองนะครับ ยังทำให้เรารู้ด้วยนะครับ ว่าสัตว์เลี้ยงรองเนี่ยมีกี่ประเภทกี่ชนิดอะไรยังไงและได้มายังไงนะครับ ตัวอย่างเช่นผีน้อยตัวนี้นะครับ วิธีได้รับเนี่ยเอาเราดู skill ที่อัพได้นะครับ วิธีเราก็ได้รับแบบกิจกรรมนั่นเองครับผมนี่ แหลมมากนะครับ มาลองดูกันได้นะครับสำหรับ patch ใหม่นะครับ POP อัปเดตวันที่ 22 นี้นะครับ วันนี้ผมขอตัวไปก่อนครับผม สวัสดีครับ